ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล วันนี้ปาปี้น้องมาจัดเมนูแหมครับ วันนี้มีเมนูส้าจิ้นครับ มาครับปี้น้องครับ มาจัดส้าด้วยกั๋นครับ มาครับปี้น้องครับ มาจัดส้าด้วยกั๋นครับ มาครับปี้น้องครับ มาจัดส้าด้วยกั๋นครับ ส้าจิ้น สูตรยันต์ชาแนลครับ นี่ครับ จิ้นงามๆ เลยครับปี้น้อง จิ้นควายครับ ส้าจิ้นกั๋นตี๋นใหญ่ๆ เลยเนาะปี้น้องเนาะ นี่เนาะ อยากกิ๋นส้าครับ อยากกิ๋นส้า อากาศเย็นๆ ครับ นี่ ผงนัว รสดี พริกลาบลงไปครับ พริกลาบ ลองผ่อก่อนหนึ่งถุงนะครับ ถ้าบ่เผ็ดจะใดเฮาก็เติมนะครับ นี่น้ำเพี้ย น้ำเพี้ย เพี้ย เลือดครับ เลือด เฮาปรุงในนี่ก่อน เฮาเอาไปคลุกเคล้าก๊นกั๋นทีหลังกำนะครับ พริกลาบเหลือนี่หนึ่งถุงครับ ตอนนี้จะซอยตะไคร้ ซอยตะไคร้ใส่ด้วยนะครับ เพื่อความหอมนะครับ ดับกลิ่นคาวนะครับ โอ้ น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ มาเด้อครับ นี่จัดส้ากิ๋นด้วยกั๋นครับ ส้าจิ้น ส้าจิ้นครับพี่น้อง นี่ครับ ส้าจิ้น ส้าจิ้น ครับ ตะไคร้ พริกลาบ ขี้เพี้ย เลือดนะครับ ผักป้อมต้นหอมลงไป นี่ครับ ก็น้ำลายแตก ผักไผ่หอมด่วนนะครับ มาครับพี่น้องครับ มาครับ ส้าครับ ส้า นี่ดีครับ ดี สวกลงไป นี่ครับ น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ คนครับ คน นี่ครับ เดี๋ยวเฮาซอยจิ้นแล้วเอามาคลุกเคล้าในนี่ครับ ตัวเหมาะเด็ดขาดครับ มาครับ มาครับ แซมเปิลให้หน้อยก่อนบ่ มาแซมเปิลให้หน้อยก่อนครับ แซมเปิล แซมเปิล นี่ครับ นี่ตับครับ ตับครับพี่น้อง ตับ คุยในนี้เลยครับ ครับ ก่อนจะกิ๋นส้ากิ๋นจุไปก่อนนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตับครับ ตับ เหลี่ยม มาครับ มาครับ ส้าครับพี่น้อง ส้า นี่บะแก้วครับ บะแก้ว คะน้าครับ คะน้า คันแทนา กิ๋นกับข้าวนึ่งครับ ข้าวนึ่งฮ้อนครับ อุ่นข้าวเรียบร้อยละ ข้าวไทยจะเหนียวหน้อย ข้าวเย็นครับอันนี้ โอ้ ลำสักหน่อยแล้ว ข้าแม่น้ำลายครับ มาครับ มาครับ มัน นี่ครับ คันแทนา เหลี่ยม เหมาะเด็ดขาดพี่น้อง จิ้นใหม่ๆ สดๆ เลยครับ มาครับ มาครับ ส้าจิ้นครับ ยันต์ชาแนลครับ บ่ลาบกะส้า บ่ส้ากะก้อย บ่ก้อยกะลู่ บ่ลู่กะจุ จัดไปครับพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ มาอภัยเด้อครับพี่น้อง ตี้เปิ้นบ่กิ๋นดิบเนาะ กินงามๆเลยครับ โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง บ่ไหวแล้ว น้ำลายแตกแล้วครับ เนี่ย บ่หมดก้าเนาะ นี่ครับ นี่ไง กินคนเดียวครับ มื้อเดียวจะเบิดไปทอดนะ ไปทอดขึ้นไปบ้านนะครับ ลงไป นี่ครับพี่น้องครับ ไปกลนครับ ไปกลน ไปกลน จ้อนหายครับพี่น้อง จ้อนหาย ผักป้อมน้อย ดี นี่ดีสวกลงไปครับ ขม หวานครับ สะใจ มาครับ มาครับ เดี๋ยวจ๋างพริกจะได้ค่อยเติมนะครับ เดี๋ยวเผ็ดล้ำนะครับพี่น้อง น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตกครับ ส้าจิ้นกันติ่นใหญ่ๆ นะครับ มาครับ มาครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปขายหวยต่อครับ จิ้มมาก่อน ยอด มาครับพี่น้องครับ ซ่าครับ ซ่า ส้าจิ้นกันติ่นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เติบๆ พี่น้อง มาครับ มาครับ หิวละ หิวละ จัดเลยครับ พูดพร่ำทำเพลง จัดไปครับ ข้าวนึ่งครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ดี ใส่ไปครับ ของผมสะใจ มาครับ มาครับ เสลียมครับ เสลียม มาครับพี่น้องครับ จัดไป นะครับพี่น้องครับ ปั๊บปั๊บยังไงครับ จางพริกน้อยครับจางพริกน้อย โรยลงไปโรยลงไป โรยลงไป ครับพี่น้องครับ สะใจถึงใจครับ สะใจเธอแล้วหรือยังมาครับมาครับ โอ้ใหญ่ๆ เนี่ยตับเรียกมงๆครับพี่น้องครับ ชี้ไปเลย มาครับมาครับ หวานนุ่มละมุนลิ้น นี่กมันต้องเผ็ดเผ็ดจะอี ต้องขอบใจตะไคร้ตะไคร้ หอมขึ้นจมูกเลยครับ สุดยอด ถูกใจถูกใจครับพี่น้องครับ มาครับมาครับ เผ็ดละ เผ็ดสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ บ่เผ็ดก็บ่ลำเนาะ ต้องเผ็ดๆ เนี่ยสะใจครับ ขม ขมมากดีขนาดครับ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวปะกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ เป็นกำลังใจให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กดติดตาม กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ เผ็ด สุดยอด